โอ้ยน้ำลายสออ่ะ
มันรวบรวมมาจาก
มีเมนูอะไรแปลกๆไหมบอกต้มอึ่ง
อ่ะ
อึ่งไตโย
เออ
ที่เราดันด้นมากินก็คืออันนี้เลยมันมีกลิ่นแปลกๆกลิ่นเหมือนแบบ
หอมปะ
กลิ่นเหมือนอยู่ในรังนานอ่ะไม่ถือว่าเปิดใจแล้วอุ้ยอันนี้อร่อยอ่ะปกติน้ำหวานจะคือสั่ง10จะโบ้งสัก8แล้วอะแต่อันนี้ไม่โบ้ง
ชมก็ได้ค่ะไม่ต้อง refer
ส้มตำเผ็ดมาก3 โลครกแตก สวัสดีจ้าเจ๊กอฟเรื่องมันเยอะนะคะวันนี้เจ๊กำลังจะพาไปกินอาหารอีสานกันชื่อว่าร้านครกไม้ไทยลาวนะเห็นเพื่อนโพสต์เนี่ยตั้งแต่2 ปีที่แล้ว <laughs> ยังไม่ได้มากินแต่ไปคอมเมนต์ทุกครั้งเพราะว่าเมนูอาหารอลังการมากแล้วก็มีเมนูแปลกๆเยอะเลยที่เราไม่เคยกินนะคะเดี๋ยวเราจะไปลองเปิดใจที่ร้านนี้กันค่ะร้านครกไม้ไทยลาวค่ะ ไปดูกันเลยค่ะว่าจะมีอะไรให้กินบ้าง เจอแล้วนะคะแล้วนัด น้ำหวานกับแฟนน้ำหวานก็คือพี่เม่นนะคะเจ้าเดิมเจ้าประจำมาทานกับเราที่นี่นะคะสวัสดีจ้า
เขาเอามาเป็นแก้ว
จริงปะคะจริงปะคะอย่าเพิ่งสั่ง
ยังไม่ได้สั่ง
เดี๋ยวเรามาดูเมนูกันนะคะว่าเมนูมันจะเวอร์วังอลังการขนาดไหนเยอะมาก
บำรุงน้ำนม
วันนี้อ๋อเดี๋ยววันนี้ออกตัวก่อนเดี๋ยววันนี้เลี้ยงพี่เม่นนะเลี้ยงน้ำหวาน
เดี๋ยว
ทำไมอ่ะ
ค่ะเพราะว่าพี่เม่นอุปการะคุณเอาชุดเราไปส่งที่เชียงรายแล้วก็เอาชุด
ขอบคุณมากค่ะ
เรากลับมาด้วย
สั่งสอนน้ำหวานให้เขามีความนี้บ้างนะ
ขอบพระคุณมากค่ะพอดีที่บ้านก็มีคนอยู่อีกสักประมาณ
ไม่เคยสำนึกคุณแบบนี้
เขาไม่ห่อกลับนะคะ
20 ก็ออกไป
ไม่ห่อกลับไม่เน้นห่อกลับเน้นกินที่นี่ค่ะ
ที่ตกใจถูก
อันไหนอร่อย
เอาปากขาวมาอันนึงน้ำลายสออ่ะ
มันรวบรวมมาจากทุกๆประเภทเลยอ่ะมากินที่อันเดียว
เอานี้ด้วยไข่อ่อนผัดเผ็ดอ่ะ
พี่ซีบอกมาบอกให้สั่งแมลงมันมีแมลงรวมปะ จิ้งหรีดแมงสดิ้งตั๊กแตน
ครับรถด่วนดักแด้
อะไรอีก
บอก
รถด่วนดักแด้
แม่มึงขึ้นหมดอ่ะเดี๋ยวเจอไปนี้อาจจะไม่หมดก็ได้
เอาลองมารวมกินกันดูน้ำหวานกินแบบ
ดู ดูภาพนี้นะ
กิน
แมลง
นี่ยังตกใจเลยเนี่ย
ค่ะกินได้ค่ะ
ส้มตำลาวกุ้งสดกระเทยไปอุ้ยเอาธรรมดาธรรมดาบ้างหมูยอเนี่ยเอามาแดกบ้าง
อืม
หมูยอค่ะหมูยอ
ครับ
ไข่มดแดง
ดิฉันถามไงแต่เธอสั่งอันนี้
นี่ไงแบ่งครึ่งแบบลาบแบ่งครึ่งแบบอ่อนเราสั่งอันนี้ไป
yes
ผักหวานผัดน้ำมันหอยไหมกินผักบ้าง
ได้ได้ได้
ครับ
แกงข้าวเห็ดเถาะเผาะเนี่ย
หอยขมไหมหอยขม
ขมก็น่ากินผสมก็น่ากิน
หอยขม
ไอ้ผมก็มี
อันนี้ดูแบบดัดดื่น
เอามาสองอย่างเลยค่ะ
ขอบ
เมนูประหลาดเราว่ามีเมนูอะไรแปลกๆอีกไหมบอกต้มอึ่ง
ค่ะ อ่ะ
อึ่งไตโย
เออ นอกจากต้มอึ่งอะไรแปลกอ่ะ
อ่ะ
มีตำถั่วปีครับ
ถั่วปีคืออะไรอ่ะ
คือมันออกมีปีละครั้งครับ
อืม
อ๋อเคยกิน ถั่วเฉยๆแต่ไม่เคยกินตำลองมาก็ได้ทำถั่วปี
ครับ
ออกปีละครั้งเนอะเอาเหรอฉันก็อยากลองไข่ผำเธอรู้จักกันไหมที่มันเป็นแบบเหมือนสาหร่ายน้ำจืดอ่ะ
เออ เขียวเขียว
เขาไม่มีแต่ว่าร้านนี้มีขายแต่วันนี้ไม่มีนะ
ใช่เขาบอกหายากมากช่วงนี้
แล้วกุ้งฝอยคั่วเกลือมาแล้วนะคะอันนี้ พี่เมนกินไป
เป็น complimentary จากทางร้านออกเปล่า
ขึ้นจาง20 อย่างแล้ว ตอนนี้กินไปเถอะร้านอาหารราคาเขาเป็น friendly นะ ไปกินอเมริกาเนี่ยได้ข้าวผัด2
ใช่
จานเอง
ได้น้ำแก้ว
อ่ะโอเคอาหาร
เราสั่งส้มตำแล้วใช่ไหมไอ้ส้มตำอันนั้นอะไอ้ตำถั่วอะไร
ส้มตำสั่งไปแล้วตำถั่ว ตำถั่วปี
ขออนุญาตทวนออเดอร์นะครับ
อ่ะทวนเลยค่ะลูก
กุ้งฝอย
กุ้งฝอย
ฝอยมาแล้วครับ
มาแล้ว
หอยหอมลวก
หอยหอมค่ะ
หมกรังผึ้งผัดเผ็ดไข่อ่อน
หมึก หมกรังผึ้งไข่เผ็ดไออ่อนไส้กรอกเนื้อ
ไส้กรอกเนื้อ หมกหัวปี
หมกหัวปี
แมงรวมทอดครับ
แมงรวมทอด
ไส้หมูยอเอ็นแก้วครับ
หมูยอเอ็นแก้ว
ปีกไก่แดดเดียว
ปีกไก่แดดเดียว
ครับ แกงเห็ดเผาะ
แกงเห็ดเผาะ
แกงคั่วหอยขมตำถั่วปีครับ
แกงคั่วหอยขม ตำถั่วปีอ้าวกินหมด
หมูแดดเดียว
หมูแดดเดียวเอายังไม่หมด
ยัง
หน้าแรกอะหน้าแรก
นั่นแหละ
แดดเดียวเนื้อวัวย่าง
อะไรนะหมูแดดเดียว เนื้อวัวย่าง
เนื้อแดดเดียว
เนื้อแดดเดียว
ไส้อ่อนย่าง
ไส้อ่อนย่าง
ลิ้นย่างครับ
ลิ้นย่างหมดแหละ เหนื่อยจังเลยอ่ะสั่งก็เหนื่อยเหรอว่าแม่ ที่เราดันด้นมากินก็คืออันนี้เลย อันนี้เป็นรวงผึ้งเดี๋ยวเราจะชิมนะคะ เป็นเมนูที่เรา ต้องเปิดใจ รสมันไม่มีรสชาติมันเนาะบอกไม่ถูก
มันไม่ได้หวานหวาน มันจะมันๆใช่
เนี่ย
ที่นี่ก็จะทำสไตล์ลาวอ่ะมันจะไม่
เห็นปะ
เนี่ย
หวานไม่กรุงเทพอ่ะ
แต่รสชาติแบบลาวแท้เลยที่นี่
เนี่ยเดี๋ยวเราลองจิ้มเกลือนิดนึงนะฮะ
โอ้ยนาคาฮิโรชิจุมโกะ
แล้วมีกลิ่นแปลกๆกลิ่นเหมือนแบบ
หอมปะ
กลิ่นเหมือนอยู่ในรังนานอ่ะ ก็ถือว่าเปิดใจแล้วอ๋อห่อหมกหัวปีอันนี้
ที่ฉันสั่งไง
ก็คือเหมือนปกติปะ
สีเขียวไหมคะ
รสชาตินี้แหละ
อุ้ยอันนี้อร่อยอ่ะ
เออ
เอ้ยอันนี้อร่อย
ฉันสั่งเหรอไม่โบ้ง
เออไม่บ้งน้ำหวานปกติน้ำหวานจะคือสั่ง10จะบ้งแต่8แล้วอะแต่อันนี้ไม่บ้ง
ชมก็ได้ค่ะไม่ต้อง refer
<laughs> กุ้งคั่วเกลือนะคะเดี๋ยวเรา
อร่อยดีจับแก้ม
เป็นกุ้งแบบ
กินกุ้งเผาแมวมี
กุ้งฝอยๆอะ
แต่ขอชิมว้า
ก็ปกติ
เดี๋ยวนะ
ไม่ได้มีรสชาติเค็มหรือว่าเอ้ยเค็มนิดนึง อันนี้คือ จิ้มเนาะ แล้วก็ชิม
โอ้ยนึ่งแบบโบราณจริงว่ะ ดูดินึ่งในนี้ไปเลย
ไม่รู้แมลงมันต้องดึงตูดดึงอะไรออกก็เปล่าวะ
กินได้หมด
เอากินได้หมดเลยเหรอ
กินทั้งตัวเลย
โอเค เหมือนรสชาติเหมือนตั๊กแตน
หนูดูข้าวเหนียวดิเก่งว่ะ
แกงคั่วเห็ดเผาะครับ
เจ๊ก๊อฟต้องรีวิวข้าวเหนียวดูดิ
ข้าวเหนียวดี
ข้าวเหนียวดูดีมาก
แกงคั่วเห็ดเผาะแกงคั่วหอยขม
โอ้ข้าวเหนียว
เนื้อแดด
เบส
ดูดี
เดียว
เหมือนกันแต่เปลี่ยนเนื้อ หมูค่ะ
โอ้โหเยอะมากเลยอาหาร ผัดเผ็ดไข่อ่อนอีกแล้วฮะ ตอนนี้อยู่ใช่ปะเราเอาออกก่อน เหมือนหอยจุ๊บปกติ อันนี้มันเป็นหอยที่ไม่อยู่ในทะเลใช่ไหม แล้วเราก็ดึงออกมาอุ้ยดึงออกมาได้เลย แต่มันมีไส้มันติดอยู่ข้างใน แล้วก็จิ้มน้ำจิ้ม
อันนี้เป็นหอยในแม่น้ำ
หอยแม่น้ำเหรอ
ใช่ร้านอาหารอีสานอาหารแม่น้ำ
รสชาติเหมือน ก็เงึบๆอ่ะเหมือนหอยอ่ะ เหมือนหอยหวานหอยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันไม่ได้หวานเท่าอ่ะเนาะ แล้วหวานเคยกินปะ ไม่เคยเหรอ รสชาติแปลกดี
เคยกินแต่หอยจุ๊บ
อะไรอ่ะ
รสชาติคล้ายหอยจุ๊บไหมเดี๋ยวขอจิ้มหอยจุ๊บนี้ก่อน เราจะได้รู้ว่ารสชาติคล้ายไหม texture คล้าย
ใช่ไหม ไม่หอยโขง
พอกัน
หอม
texture เหมือนกัน แทบแยกไม่ออก แต่ว่าทำไมกะทิเขาแบบไม่
ดูไม่แตกตัว
ดูไม่แตกตัว ดูเหมือนเอากะทิกล่องนะครับ มาเห็ดถอบสิ เห็ดถอบอร่อยกว่า อร่อยกว่าเลย ถึงจะเบสเดียวกันนะแต่ก็บ้านนี้อร่อยกว่าอันนี้จะเปิดใจหนึ่งชิ้น
อร่อยอร่อยอร่อย
อร่อยเอาอันนี้ดีกว่า
รสชาติไม่แย่
อันนี้เปิดใจนะ
มันดึงดึง
มันจะออกมัน
มันเหมือนกินเอ็นกิน
ใช่ใช่ใช่
กรึบ
เฮ้ยนิยมนมย่างนี่นิยม
ๆแปลกดีไม่เคยกิน
จริง ไส้ย่างมาแล้ว
นมย่างก็อร่อยนะ
อ่ะ เดี๋ยวเราไส้ย่างนะคะอีกหนึ่งอัน ว้าวไส้ย่างโอเค
ขอชิมได้ไหม ไส้ย่างน่าจะโอเค
โอเค น้อยหน่อย <laughs> พี่เม่นขอนู้นก่อนแต่ไม่รู้อันนี้มันนี้เปรี้ยวถ้าไม่เปรี้ยวคือไม่อร่อยนะ
อืมอร่อย ถ้าเราจะ เนื้อโคขุน
เนื้อโคขุนใช่ไหม
อ่า
โคขุนมาทำเป็นไส้กรอกนะคะ
ปกติไส้กรอกเนื้อจะไม่อร่อย
อ่ะพี่เมนยังไม่ได้ชิมไงเดี๋ยวลองชิมดู
ต้องวัดดูว่าอร่อยไหมปกติมันไม่อร่อยเนื้อไม่อร่อย
เปรี้ยว อันนี้เนื้อ
รีวิวข้าวเหนียวด้วยนะจริงๆดู
แล้วก็โอเค
เขาเอาเข้าไปปกอีกทีโดยการมัดอีกทีอะ
เนาะ อ๋อเออว่ะ ข้าวเหนียวนะข้าวเหนียวมันมีเหมือนแบบ
แล้วก็ผสมข้าวเหนียวอะ
เหมือนข้าวต้มมัดอะ
ใช่แต่ว่ามันคือข้าวเหนียว
แล้วก็มาที่ผักหวานนะครับเป็น เมนูผักอันเดียว ถ้าไม่รวมเห็ดเผาะนะเห็ดเผาะเหรอ
อืมไปขอบ
ผักหวานผัดน้ำมันหอยน่าจะดีแหละอันนี้ไม่อร่อยก็ไม่รู้จะพูดไงแล้ว
เมนูที่
อร่อย อันนี้เป็น
ไข่อ่อน
รังไข่ไข่อ่อน ผัดอะไรนะคะ
ผัดเผ็ด
ผัดเผ็ดเหรอ อร่อย อาหารมันจานแบบเล็กๆๆๆค่อนข้างไม่ใหญ่ให้ของหลายๆอย่างราคามันเลยไม่แพงมาก80-90เนาะเท่าที่เติมมาตอนนี้นะหนึ่งในดวงใจอ่ะ
อืม
ให้หมกหัวปี อร่อย รสชาติมันดี มาแล้วค่ะตำถั่วปี
นี่ลิ้นย่างนะครับ
แล้วก็มีลิ้นย่าง
ใช่
แล้วก็ไก่ทอด
อ๋ออ๋อตำถั่วนี้เห็นบ่อยที่อีสาน
แล้วเหรอ
เขากินกัน
อันนี้ค่ะ ตำถั่วปีนะฮะเราลองชิม
หลังนี่เหมือนในรูปเทียบเลย โอ้ย จำใบผิวดีมาก
ขอกินละ ขอบคุณค่ะ
ส้มตำอร่อยรสชาติดี รสชาติดีเลยไก่ทอดเกลือพี่เมนบอกดีมาก อ่ะมันไอ้ลิ้นย่าง
แต่ไม่เด็ดออกไปอ่ะ อืมแต่ว่าถ้าเกิดเป็นชั้นข้างล่างที่เราจองกันอะหน้าบาร์ดีแต่ไอ้ข้างบนอะมันมี
เหนียว
live band ไงก็ต้องนั่งหน้า live band
ต้องเหนียวเหรอ
อืม
ตอนนี้นะให้ ยังให้นี่อยู่ หัวปีหมกหัวปีนะอันดับหนึ่งอันดับสองนี่ส้มตำถั่วนี่อร่อย รสชาติจัดจ้าน
โอ้โหเมนู
ส้มตำค่ะนี่เดี๋ยวจะกินส้มตำมั่วซั่วนะคะ อุ้ยอร่อยเหมือนเดิม แต่น้องเป็ดจริงนะ
เนี่ยยังไม่ล้มเลิก
ไม่เรามากินก่อนดิ
เป็นคนที่ เป็นนักสู้
คอมไบ เราเป็นนักสู้
อ๋อเป็นนักสู้
เราเป็นนักสู้ ยังไม่ล้มเลิกนะครับเราสั่งรังผึ้งมาแล้วต้องกินนะ เดี๋ยวเรากินของหวานด้วยเพราะว่าเผ็ด ส้มตำเผ็ดมาก3 โลครกแตก เผ็ดจริง
หม้อไฟแต่ไม่มีไฟ
ไม่มีแล้วก็มีหม้อไฟเป็นเนื้อซี่โครงเอ็นตุ๋นอะไรอย่างงี้รสชาติเป็นยังไงเดี๋ยวเราลองชิมนะคะ ชิมเอ็นแก้วก่อนน่าจะมาจากแมคโคร มากัน4 คนแดกยังกับแบบ แต่กินหมดนะมีบางอย่างกินไม่หมดก็คือเพราะว่ามันไม่ได้อร่อยมาก อย่างเช่นไส้กรอกอีสานมันไม่เปรี้ยว
อ่ะ โอ้อันดับหนึ่ง
ก็นี่แหละสั่งมา2 ครั้งเลย
ห่อหมกหัวปลี
ห่อหมกหัวปลีนะคะเนื้อเด็ดเดียวอร่อยแต่ว่าอันดับ2ยังเป็นส้มตำถั่วอยู่ของฉัน
แต่ อ่ะงั้นอันดับสามเป็นไอ้แกงเห็ดอ่ะ
แกงเห็ดก็อร่อยแต่มันไม่ควรอยู่ในอาหารอีสานมัน
อิ่มไม่รู้เรื่อง
อ๋อเพราะเห็ดหอมมันเป็นอาหารอีสาน
เป็นอาหารไทย อ๋อเพาะเห็ดหอมเป็นอาหารอีสานหอยแบบไม่อร่อยแมลงก็ทั่วไปแมลงหากินได้ตามร้าน
รถเข็นที่ขายสาคูกับทองหยิบ
รถ รถเข็นที่ใส่ทองหล่อหอยโลไอทองหยิบทองหยอด อ่ะโอเคนะคะมื้อนี้ก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่ากี่บาทนะคะเดี๋ยวเราสั่งเช็คบิลแล้วดูว่ากี่บาทเนาะน้ำหวานทายว่า1,800นะเจ๊บอกว่า2,000 กว่าบาท แต่ว่ามื้อนี้น้ำหวานไม่ต้องจ่ายแล้วเพราะว่าเจ๊เลี้ยงนะคะ
ไว้สด
หรือว่าเราจะโฆษณา
แบบว่าไม่ได้เลี้ยงน้ำหวานเลี้ยงพี่เม่น
เราอย่างเงี้ย
อ๋อน้ำหวานก็มีบุญคุณด้วยเพราะว่าน้ำหวานก็เป่าหูผัว <laughs> เอาจุ๊บให้มัน <laughs> จุ๊บให้มันหน่อย
เฉลย
น้ำหวานทายว่า1,800นะเจ๊บอกว่า2,000 กว่าบาท
โอ้โห2,000 กว่าจริง
เห็นไหมบอกแล้ว2,000 กว่า
ไม่แต่กว่าของเจ๊คือเลนส์มันกว้างมาก
ก็มา20 จาน
กว่าก็คือห้ามเกิน2,300นี่
2,200ค่ะ
นะคะค่าเสียหายของเราวันนี้ 2,289 บาท
ขอบพระคุณเจมากค่ะ
สุขสันต์วันปีใหม่นะคะ คลิปนี้นะคะใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะและที่สำคัญเลยอย่าลืมกดติดตามกด
แขนเพื่อนที่เป็นหนึ่งก้อน
subscribe เจ้ด้วยนะคะที่ด้านล่างนี้
แต่ที่วิ่งที่ไม่จับกันมันตรงที่ว่า
และถ้ากดกระดิ่งกุ้งกิ้งก็มันก็จะแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่
ทำไมแค่สองจานสุดท้ายอ่ะ มันถึงได้พลิกความสุดคนนะเพราะเราแบบ
ออกอากาศนะคะบ๊ายบาย อันนี้เป็น
ตาลอยแก้วแล้วก็ตะขอลอยเอ้ยสละลอยแก้ว
สละลอยแก้วกับลูกตาลลอยแก้วสละกินไม่เป็น
อันนี้คือของใส่ไส้อันนี้น่ากิน
อุ้ยขนมตาลขนมใส่ไส้ นี่ฉันชอบอันนี้เค้กกล้วยหอม
ไซมินิ
อะไรอ่ะ
ไอ้ขนมที่ถั่วถั่วเป็นแพรๆอะถั่วทอดอะ
อ๋อถั่วทอดแต่เป็นมินิ
ได้ได้ค่ะได้
อันนี้อร่อยนะเมอแรงอ่ะ เนี่ยเมอแรงชอบกิน
เรื่องมันเยอะ So much me.